ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่ พี บี Easy Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย เกมถัดไปครับมีเวลาพัก สาม วันกับการเจอไอซ์แลนด์ต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกับไอซ์แลนด์กันต่อในเกมนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลโลกครับทุกคนในเกมนี้ครับเราจะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมซึ่งถ้าดูตรงนี้เนี่ยมีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะเป็นโจโกเมสในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวขวาที่ได้ลงตัวจริง ในเกมที่แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครได้ลงทางขวาอ้าวเป็นเบนไวท์อ่ะโอเคผมจำได้แล้วนั่นหมายความว่าเกมนี้เบนไวท์จะโดนพักและเป็นโจโกเมสลงแทนซึ่งก็สิบเอ็ดตัวจริงมีเปลี่ยนหนึ่งส่วนสิบตัวที่เหลือครบและก็ตัวเดิมครับในฝากฝั่งของไอซ์แลนด์ระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมจะมีนักเตะที่น่าสนใจ จริงๆไอซ์แลนด์เขาไม่ค่อยมีนักเตะดังเท่าไหร่แต่ว่าจะมีซิกุซันนะครับ ที่ก็ถือว่าดังอยู่พอสมควรที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นตามแผนไม่เฟ้อฟ้าผมว่าเราน่าจะชนะได้ครับขนาดเม็กซิโกเรายังผ่านมาได้นะผมว่าไอซ์แลนด์ไม่น่าจะแข็งมากทุกคนโอเคจัดไปครับอะไรครับผมเกม FIFA World Cup ครับ นัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมในกลุ่มของเราเจอกับไอซ์แลนด์ครับวันนี้น่าจะแข่งในสนามเดิมครับสนามกลาง และก็นี่ครับโอ้โหเนื้อหอมจัดนะยิงในเกมแรกไปสองประตูครับแล้วก็ครึ่งสนามหนึ่งประตู วันนี้เรตติ้งที่เซาเกตวางมาคือ แปดจุดห้า ครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ conversion rate หรือก็โอกาสการยิงประตูเนี่ยควรจะได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าไม่ควรให้เรายิงทิ้งยิงขว้างนะแล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนโอเคจัดไปฮะ เกมจะเริ่มที่ไอร์แลนด์เคลียร์ก่อนครับทุกคนจัดไปครับ วันนี้เรามาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยครับทุกคนแล้วอังกฤษครับจังหวะนี้เข้ามาตรงกลางออกไปด้านสวยโอ้โหแรงมากๆแล้วโอ้โหกาลาเกอร์เอา และอังกฤษก็ไปเสียบอลเหมือนกันต่างฝ่ายต่างเกรงๆกันในช่วงแรกๆตรงนี้เลยครับแทงมาเอาแล้วบันเชิงจังหวะนี้สับขาหลอกออกขวามาแล้วเรียบร้อยโอ้โห อังกฤษยังไม่ตื่นหรือเปล่าครับแน่ ไอซ์แลนด์เขามาดีเหมือนกันครับสับขาหลอกออกขวาแล้วปาดเข้าในโอ้โหแรมเซลก็หมดสิทธิ์เซฟครับประกบตัวกันหลวมมากครับในส่วนของ อาเซตตรงกองหลังนี่แหละครับ เริ่มจากเทนมาไม่ดีครับตามด้วยโจโกเมสไม่เบรกและโตโมรี่ประกบห่างครับแรมสเดลไม่โทษครับเพราะว่ามันโอ้โหเป็น อะไรครับไอซ์แลนด์มาดีเกินคาดครับในฤดูกาลนี้ ขึ้นมาแล้วเข้ามาด้านในจังหวะที่แทงออกซ้ายแล้วได้ไหมขอบอล ล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้โหไม่ยอมเลือกส่งที่เราก็เป็นส้นเมาส์ไปออกข้าง แล้วกลายเป็นว่ามันก็ยังเป็นบอลของไอซ์แลนด์ต่อไปแล้วปั๊บมาสวยมากจังหวะนี้ส่งมาขอบอลเบลลิงแฮมออกมาที่ด้านข้างโนอาโนอาแตะโนอาแตะเข้าในจังหวะนี้เข้าขวาถนัดแล้วเรียบร้อยปั่นแบบสุดสวยเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเมื่อไอซ์แลนด์ปล่อยให้ โนอาได้ดวลเดี่ยวกับกองหลังก็บันเทิงดิครับ โอ้มาในปีที่เรียกว่าสดๆอยู่แล้วด้วยครับเหมือนกับว่าทัวร์นาเมนต์นี้เก็บกดเพราะว่าไปเล่นกับบาร์เซโลนาเหมือนกับว่าจะเป็นตัวพักบอลมากกว่าตัวยิงครับ และหากเข้าขวาปั่นอย่างคมแล้วลูกนี้เป็น หนึ่งหนึ่ง มาแล้วครับเซาเกตถือว่าไว้วางใจเราอย่างต่อเนื่องเลยครับ เล่นกันง่ายๆแล้วโนอาออกขวาไปสวยๆครับเล่นง่ายๆแล้วบุกโยซาก้าปาดต่อมาแล้วส่งเข้าตรงกลางเบลลิงแฮมลูกนี้ยิงไม่ดีแต่ว่าบอลออกมาเรียบร้อยโฟเดน โอ้โห ลูกนี้ถือว่าเป็นการดึงตัวประกบ ของหลายๆคนครับแล้วก็เป็นการ overload ขึ้นมาของเซตกองกลางที่สวยมากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีทางด้านของโนอาไปยืนอยู่ด้านบนครับถอนตัวลงมาเพื่อเล่นเหมือนเป็นตัวปั้นเกมแล้วดูครับเบลลิงแฮมก็ดี เมสันเมาส์ก็ดีเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษหมดเลยครับหมายความว่าสลับตำแหน่งกันแหละโอ้แล้วเรียบร้อยครับลูกนี้มีดวงเล็กน้อยครับแต่ก็ทำได้ครับอังกฤษอะ กาลาเกอร์ออกขวามาแล้วตรงกลางขอมาจังหวะนี้บังอยู่โนอาบังแล้วโนอากดเองเลยโอ้โหอย่างคมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยยิงเป็นเข้าอย่างเดียวเลยทางด้านของโนอา โอ้โห ยิงอย่างไกลคมกริบเลยครับ สามหนึ่งสกอร์เหมือนเมื่อวานเลยฮะ นี่ครับลูกนี้มีตัวดึงตัวประกบไปแล้วโฟเดนแล้วเทียบพอดึงตัวประกบไปให้แล้ว ใช้ความใหญ่บังและยิงอย่างคมครับโนอา เหมือนเก็บกดจริงๆนะอยู่บาร์ซ่าไม่ค่อยได้ยิงพอมาทีมชาติมันยิงไม่พักเลยฮะ ออกมาลูกนี้ไม่ดีแล้วสวนกับฟิลโฟเดนส่งมาสวยๆให้โนอาโนอาแล้วโนอาเลาะหลอกโนอาเลาะหลอกแล้วโนอาชิปไปอู้สวยจะจัดมาถึงด้วยที่เมสันเมาส์แล้วเมสันเมาส์ไปกระดกอย่างนี้ไม่สวยครับแทนที่จะไปเองโอ้โหไม่มีความมั่นใจเลยเมสันเมาส์ และออกมารอด้านข้างโตโมริโตโมริส่งบอลไม่ดีแล้วกูดมูนซัน ไปด้านขวาจังหวะนี้โดนลุมแล้วบันเทิงฟิลโฟเดนแทงขึ้นมามาจี้โนอาโนอาหลอกไปแล้วโนอายกขวามาชิปน้ำหนักอย่างเฟี้ยวแล้วมาถึงซาก้าซาก้าเปิดเข้ามาด้านในส่งต่อและยิงอย่างคมโอ้โหนี่โต้กลับแบบโคตรเฉียบของอังกฤษ เอาเรื่องจัดครับ โอ้ยวางข้ามมาของโนอาคือจุดเริ่มต้นต่อให้บุกโยซาก้าและปาดเข้าในอีกทีมาให้เมสันเมาส์แล้วทุกคน นี่ครับ มาเป็นทอดเลยครับแล้วดูครับส่งมาแล้วเมสันเมาส์ไม่จับครับยิงโอ้โหดีมากนะ เรียบร้อยโอ้โหเกมนี้ถือว่า น่าจะไม่ยากอย่างที่คิดแล้วแหละครับ แล้วต้องมาดูครับว่าโนอาจะลุ้นแฮตทริกได้หรือเปล่าครับเพราะว่าหนึ่งประตูเท่านั้นเลยครับผมเก็บแฮตทริกเลย และเมสันเมาส์ครับระยะค่อนข้างไกลนะครับเนี่ย เมสันเมาส์ยิงแล้วปั่นปั่นปัดได้ครับโอ้โหที่ลูนาสั้นครับเอาเรื่องจัด มาแล้วลูกเตะมุมตรงนี้ ตอนนี้เป็นไอซ์แลนด์ครองบอลเพราะอังกฤษนี่ปล่อยให้ครองแล้วครับเพราะว่าเน้นตั้งแพ็คแล้วก็ไม่เอาอะไรมากแล้วอังกฤษแล้วจังหวะนี้โดนยิงไกลแต่บอลมันไม่ตรงกรอบเลยเลยครับ สาดมาด้านหน้าสูงๆโนอาพักได้สวยและจังหวะนี้เมสันเมาส์แล้วเบลลิงแฮมส่งต่อมาเปิดขวามาจังหวะนี้แล้วเลี้ยงลายอยู่ส่งเข้ามาโนอายิงแล้วแฮตทริกฮีโร่ไปเลยเอาเรื่องต้องชมบัวโยซาก้าครับ โอ้ถือว่าน้องใจดีมากๆแล้วเราก็เลี้ยงลายดีด้วยครับสุดท้ายก็ส่งกลับมาให้เราเลยครับ เป็นเป็นสามประตูของโนอาวันนี้ครับดูครับปาดขวามาแล้วอย่าเลี้ยงลาย บุกโยซาก้าก็ถือว่าใจโอ้เด็ดเดี่ยวมากครับ แล้วแปเข้าไปแบบง่ายๆในทางด้านของวิลเลียมโนอาเหมือนจะล้มแล้วด้วยแต่ก็ยังทำได้ดีครับโอ้เรียบร้อยเลยฮะ โอ้กลายเป็นแฮตทริกที่สวยงามของ วิลเลียมโนอาในฟุตบอลโลกแล้วแล้วโจโกเมสอีกหนึ่งรายโดนถอดครับเป็นเดแคนไรซ์ลงมาเลยครับ แล้วพอแฮตทริกปุ๊บก็เก็บตัวปั๊บเลยครับโอ้โหแฮร์รี่เคนครับสำรองลงมาแล้วครับนี่ครับความคมของเขาครับสามประตู ในการยิงเข้ากรอบสามครั้ง conversion rate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตามที่เรียกร้องเป๊ะเลยฮะ และก็จบลงตรงนี้ครับทีมชาติอังกฤษก็ห้าประตูต่อหนึ่งจนได้แล้วทุกคน ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและเก็บไปอีกสามแต้มครับหลังอันดับที่หนึ่งของตารางและอันดับที่สองตอนนี้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นทีมอะไรกันครับ ยังมีอีกหนึ่งทีมครับที่เรายังไม่ได้เจอครับทุกคนก็น่าจะเป็นทีมอย่างโปแลนด์ครับในเกมนัดถัดไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุยกันให้ครบสามทีมครับในรอบแบ่งกลุ่มนะตรงนี้เพื่อที่จะรู้เลยครับว่าในรอบแบ่งกลุ่มตรงนี้เราจะผ่านเข้ารอบต่อไปในอันดับที่เท่าไหร่และจะเก็บกี่แต้มนะครับทุกคนจัดไปครับกับโปแลนด์ครับทุกคนเราพักสองวันและเราจะได้ลุยกันต่อแบบต่อเนื่องครับทุกคนอังกฤษมาในเซตเดิมครับแล้วก็เบนไวส์กลับมาในเกมนี้ครับในส่วนของเดแคนไรส์ก็ได้ลงตัวจริงในตำแหน่งตรงกลางแทนกาลาเกอร์รวมถึงแบ็กซ้ายอย่างเซเซนยงน่าจะมาจากทางด้านของสเปอร์ครับได้ลงตัวจริงนะวันนี้ครับที่เหลือก็ยังเป็นเซตเดิมส่วนฝ้าฝั่งของโปแลนด์วันนี้มาระบบหลังสามและนักเตะที่ดูตรงนี้ เป็นใครนี่ผมไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ทุกคน มีซิลินสกี้ครับกองกลางที่เป็นกัปตันทีมที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังอยู่ที่เหลือเนี่ยก็เป็นนักเตะที่อาจจะไม่ได้คุ้นชื่อคุ้นหูสักเท่าไหร่ทุกคนโอเคเกมสุดท้ายของ part นี้แล้วก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะจบในคะแนนเท่าไหร่ มาเลยครับผมตอนนี้ครับทางด้านของทีมชาติอังกฤษครับค่อนข้างที่จะลอยลำนะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มที่ก็ไม่ได้แข็งมากครับแล้วก็รวมถึงพอมาเจอกันจริงๆแล้วในอังกฤษโอ้โหเล่นค่อนข้างดีมากๆครับวันนี้มาเจอกับโปแลนด์ที่ น่าจะยังมีลุ้นกับการเข้ารอบอยู่นะแต่ว่าก็ ค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่ายังไม่ชนะใครเลยครับถ้าเกิดจะมาชนะอังกฤษนัดนี้ได้เนี่ยก็ถือว่ายากมากๆแล้วเพราะว่าอังกฤษฟอร์มแรงมากๆอะไรครับผมเกมจะเริ่มที่ทีมชาติอังกฤษครับวันนี้กลับมาใส่ชุดสีขาวเหมือนเดิม แล้วเดแคนไรท์วางบอลมาด้านหน้ามาพักอกและจังหวะนี้โดอากดแล้วโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่คือลูกสูตรของทีมชาติอังกฤษ โอ้ย my god โคตรดุดันไม่เกรงใจใครดูครับอืม โอ้โหวางข้ามมาเลยแล้วพักอกอย่างคมแล้วบอลตกพื้นหนึ่งทีกดสวนไปแล้วเป็นหนึ่งศูนย์แบบโอ้โหโปแลนด์บอกกูเจออะไรวะเนี่ย นี่คือลูกสูตรเลยครับเขี่ยปุ๊บโยนยาวปั๊บแล้วนี่ก็น่าจะเป็นโอ้โห highlight of the day ได้เลยครับมูเป็นงานเข้าทำที่เร็วรวดเร็วและสวยงามมากครับ หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหโปแลนด์โดนเร็วจัดๆแล้วแย่งได้ต่อมาต่อที่โนอาโนอาอืมลูกนี้แตะแรงไปหน่อยครับลงมาช่วยบีบด้านล่างแล้วจังหวะนี้เอาหลุดเข้ามาสวยเปิดต่อมาแล้ว ไม่ได้เลยครับจังหวะนี้มาสวยที่โนอาโนอาฝากไปแล้วจังหวะนี้ฝากออกซ้ายอีกทีและช่องนี้ขอมาหลุดโอ้โหหลังสามบอกเลยว่าบันเทิงโนอายิงแม่ ยิงช้าไปหน่อยครับโนอาถือว่าพยายามจะเน้นเลยครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยไม่เข้าเลยครับแล้วมาที่ซิลินสกี้ก็ยังไม่ยอมแล้วมาที่โปแลนด์โอ้โหสวยเหมือนกันโอ้โหอังกฤษ อย่าประมาทเขาเด้อ เนี่ยอังกฤษไปติดประมาทเลยครับทุกคนเนี่ยทีมของเรา คือพอรู้ว่าทีมเขาไม่ได้ดีมากแต่ก็เนี่ยโอ้โหหลวมแล้วดูโตโมรี่จะขึ้นไปอะไรสูงขนาดนั้นครับกลายเป็นว่าเดเคนไรซ์ต้องตามมาแล้วลูกนี้เขาโอ้โหก็สวยเหมือนกันนะวอลเล่แรมเซลก็ไม่สามารถปัดป้องได้เลยครับ หนึ่งหนึ่งอีกแล้วครับผมสกอร์ยอดฮิตของอังกฤษครับในครึ่งแรก แล้วมาสวยๆจังหวะนี้โนอาติดเครื่องโนอาแทงออกขวาไปแล้วจังหวะนี้บูโยซาก้าวนกลับเข้ามาแล้วบูโยซาก้าเลือกเสาสองเลยครับโอ้โหเราลืนเรายืนโล่งๆอยู่เสียดายมาก อ่ะแล้วมาใหม่ที่เมสันเมาส์เตะมุมขวางออกมาด้านข้างแล้วอ้าวเข้าบอลพลาดไปจังหวะนี้ไม่สวยแต่โตโมรี่แก้ตัวได้ทัน แล้วเอาตัวรอดออกมาได้ดีมากครับเบลลิงแฮม มาช่องนี้ยกข้ามให้โนอาวิ่งอีกแล้วฝากบอลยาวๆมาจังหวะนี้โนอาแล้วโนอา บีบไม่จนแล้วดูครับโปแลนด์เขาเริ่มที่จะดีขึ้นครับออกมาด้านข้างแล้วเรารอบอลอยู่ด้านในมาสวยๆช่องนี้โนอาเห็น เข้ามาตรงกลางแล้วโฟเดนส่งต่อบูโยซาก้าเรียบร้อย แม่กลายเป็น สองหนึ่ง แล้วเลยครับ ลูกนี้ก็เริ่มมาจากการถอนตัวลงไปของโนอาเลยครับเนี่ยครับออกซ้ายไปสวยๆเลยแล้วตรงกลางมันโหว่มากบูโยซาก้าหุบเข้ามาแล้วยิงบอลตกพื้นอย่างนี้ผู้รักษาประตูก็บอกว่าโอ้โหสุดจะรับได้เลย สองหนึ่งเลยครับทุกคน เอาคืนได้เร็วถือว่าเป็นทีมที่พอโดนตีเสมอหรือว่าตีเสมอได้เนี่ยมักจะ ขึ้นนำได้เร็วมากทีมชาติอังกฤษในชุดนี้ครับ เอาทำให้ดีเมสันเมาส์และช่องนี้ฝากออกมารอขวาเติมแล้วตรงกลางขอหลุดมาจังหวะนี้โนอากดเองไปเลยโอ้โหติดท้องเต็มๆครับโอ้โหลูกนี้ แล้วโฟเดนช่องนี้สวยมากและเราขอบอลครับเป็นจังหวะที่เราหลบมาได้แล้วมาที่โนอาฝากต่อไปแล้วลูกนี้โอ้โหเมสันเมาส์โดนเซฟโอ้โห เปิดเข้ามาเสาแรกโนอาขึ้นมงเสยไม่ถึงเดแคนไรท์กลับไปที่ซานโชแล้วซานโชจะคืนเดแคนไรท์โอ้ไม่พร้อมเล่นครับ หันหน้าเข้าประตูแล้วหยอดเข้ามาสวยๆแล้วมงเสยโอ้โหเปิดอย่างดีแต่ว่ายังเซฟสวยเหมือนกันยกไปแล้วมาด้านข้างแล้วออกมาสวยๆจังหวะนี้เอาปล่อยไหลไปแล้วโอ้โหออกหรือเปล่าไม่ออกแล้วอังกฤษเหมือนช็อตไปพอช็อตไปจังหวะนี้แล้วโดนยิงเสาแรกแล้วโอ้โหอังกฤษไปช็อตอะไรกันครับหน้าบอลยังไม่ออก โอ้ทุกคนต้องเห็นภาพตอนที่บอลเหมือนจะออกแล้วทุกคนเนี่ยกองหลังมันยืนนิ่งกันหมดเลยรู้เนี่ยยืนขาตายกันหมดเลยครับนึกว่าออกแล้วหรือเปล่า แล้วเสียสมาธิลูกนี้ก็โดนเนี่ยเนี่ยคือประสบการณ์ของผู้เล่นที่ ทีมชาติอังกฤษยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับโอ้อาจจะมีปัญหาระยะยาวก็ได้ครับ ซานโชเปิดมา ฝากมาที่โนอาอีกครั้งหนึ่งแต่ช่องนี้เล่นกัน หนึ่งสอง โนอาดึงจังหวะโนอากดซ้ายไปเองเลยครับมันไม่มีที่ทางให้ส่งแล้วเลยครับ มาที่ด้านหน้าแล้วโนอาโนอาหมุนหนีมาได้แล้วโดนเสียบโอ้โหจานแล้ว จานไม่ปล่อยฟาวให้เล่นลูกได้เปรียบไปออกมาด้านข้างมาที่อเล็กซานเดอร์อาโนส่งต่อมาแล้วชิง หนึ่งสอง เบลลิงแฮมมาจังหวะนี้โตโมลี่มาโนอาแล้วโนอามาเบียดเบียดอย่างนี้ยากครับ แล้วหลุดขึ้นมาโปแลนด์โปแลนด์จังหวะนี้มาถึงด้านหน้าบันเชิงแล้วยิงกดไปแรมสเดลครับโอ้โห เสียบอลตรงหน้ากรอบเขตโทษเขาเกือบโดนสวนกลับถึงประตูเลยครับ แล้วเปิดครอสเข้ามาเสาแรก และแรมสเดล แรมสเดลจังหวะนี้เราขอบอลเร็วๆแรมสเดลเอาไปเตะอัดหน้าโอ้โหเกือบไป รีบมากไม่ได้ทุกคนโอ้โห แล้วหยอดขึ้นมาเอาเลยครับ หยอดมาสวยมาที่โนอาแล้วซานโชซานโชยกไปตรงกลางแฮร์รี่เคนออกมาด้านข้างและจังหวะนี้บูโยซาก้าเปิดไม้แล้วโนอาเท้าซ้ายฝืนยิงแล้วยิงเอาซานโช สามสองไปเลยครับลูกนี้เหมือนจะช้าไปแล้วทำได้ดีด้วยครับและกลายเป็นว่าเรียบร้อยเลย ลงมาเป็นตัวสำรองแทนเมสันเมาท์ด้วยซ้ำครับ และประตูแรกในฟุตบอลโลกเลยครับในฤดูกาลนี้ อังกฤษกำลังจะเก็บเก้าแต้มเต็มนะครับกับสามนัดเรียบร้อยเลยครับนำจ่าฝูงและน่าจะการันตีเข้ารอบเลยครับเก็บสามแต้มเต็ม ทุกเกมเลยครับ เก้าแต้มวันนี้ถือว่า ส่งผลน่าจะให้อังกฤษเนี่ยเข้าเป็นแชมป์กลุ่มแล้วแหละครับ แฮร์รี่เคนครับโอ้โหนี่คือพี่ใหญ่ที่ลงมาในครึ่งหลังแล้วก็มีส่วนในประตูสุดท้ายด้วยนะ วันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังเก็บสามแต้มได้ลูกทีมของเซาเกตนะฮะ แต่ก็ต้องเริ่มมาดูครับว่าวันนี้บูกโยซาก้าเนี่ยเป็น Man of the Match นะเพราะว่าเรตติ้งมากกว่าเราหนึ่งเรตติ้งนะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็ทำได้ดีนะแปดสิบแปดถือว่าก็ช่วยได้เยอะเลยครับ แต่ก็ต้องย้อนมาให้ทุกคนได้ดูครับนาทีที่สองตรงนี้ครับโอ้โหเป็นการวางบอลที่โคตรสุดและพักอกได้ดีมากแล้วโอ้โหสองนาทีหนึ่งศูนย์ไปเลยเลยครับ เป็นการยิงที่เร็วมากๆแล้วก็สวยงามจัดๆครับทุกคนและก็จบกันไปครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับทุกคน และทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูครับว่า ในศึกฟุตบอลโลกครับรอบต่อไป น่าจะเป็นการ เล่นรอบน็อกเอาท์แล้วแหละหลังจากรอบตรงนี้ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะเจอกับทีมอะไรยังไงกันบ้างครับใน part ต่อไปทุกคนแล้วก็ตอนนี้ปิดซีซั่นพอดีสำหรับบาร์เซโลนาก็ขอรวบรัดเลยแล้วกันเพราะบาร์เซโลนาเราก็ได้แชมป์ลาลิก้ามาเป็นครั้งแรกนะส่วน โคปาเดเอสบัญญาหรือโคปาเดเรเนี่ยเราก็ได้แชมป์มานั่นหมายความว่าเราได้สองแชมป์นะส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราเข้ารอบ semi-final ครับและก็อีกหนึ่งรายการเป็นซูเปอร์โคปาได้ semi-final เหมือนกันครับ ได้สองแชมป์แล้วก็ชวดสองแชมป์ครับส่วนทีมชาติอังกฤษยังอยู่ในร่องในรอยต่อไปและเราเป็นจ่าฝูงนะตอนนี้มาลุ้นกันครับผมว่าเราจะได้สู่รอบที่เท่าไหร่ครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและมาต่อกันใน part ต่อไปครับสำหรับโนอาลุยฟุตบอลโลกครับทุกคนบ๊ายบายครับ